สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับการทรงเรียกของพระเจ้านั้นจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่พระเจ้าเลือกไว้ให้เขาเป็นผู้ที่รับใช้พระเจ้าและในฐานะที่เป็นผู้นำหมายเลข2รองจากพระเจ้า พี่น้องครับในชีวิตของท่านอาจารย์โทนี่โยท่านได้เป็นพยานถึงการทรงเรียกของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของท่าน ท่านเตือนอาจารย์โทนี่โยใน2เรื่องครับ เรื่องแรกคือการเชื่อฟัง การเชื่อฟังแบบล่าช้าคือการไม่เชื่อฟัง นั่นเป็นประการแรกครับประการที่2ความเข้าใจเกิดขึ้นทีหลังแต่การเชื่อฟังต้องเกิดขึ้นทันที การเข้าใจนะครับการทำความเข้าใจกับการทรงเรียกนั้น เกิดขึ้นทีหลังได้ครับแต่การเชื่อฟังการทรงเรียกนั้นควรจะต้องเกิดขึ้นทันที หลายท่านก็ได้เป็นพยานถึงชีวิตของท่านนะครับในการที่ท่านได้ตอบสนองต่อการทรงเรียก เมื่อท่านหวนกลับไปดูชีวิตของท่านในวัยเด็กนั้นท่านก็ได้เรียนระวีวารศึกษาพระเจ้าก็นำชีวิตของคุณแม่ซึ่งเป็นหญิงม่ายแล้วก็ต้องเลี้ยงลูก คุณแม่ชื่อแมรี่นะครับเลี้ยงลูกถึง7คน ทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อให้ลูกๆได้อิ่มท้อง และตอนเด็กๆอาจารย์โทนี่โยท่านเองก็ต้องปากกัดตีนถีบนะครับเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แม่ก็ต้องหารายได้ไปขายจุ๋ยกล้วยพี่น้องคงจำได้นะครับขนมถ้วย และเมื่อตอนที่ท่านโตขึ้นท่านใช้เวลาทุกวันอาทิตย์ที่คริสตจักรเข้าเรียนและวีวารศึกษานะครับตอนเที่ยงก็ต้อง รีบข้ามถนนกลับไปกินข้าวที่บ้านแล้วบ่าย 2 โมงจะได้กลับมาเรียนภาษาอังกฤษ เข้าชั้นเรียนและวีวารศึกษาภาษาอังกฤษและนมัสการภาคภาษาอังกฤษจนกระทั่งภาษาอังกฤษนั้นเป็นภาษาหลักของท่าน และท่านก็ได้รับการทรงเรียกของพระเจ้าพระเยซูเข้ามาในชีวิตเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยครับเติบโตแบบคนที่ไม่ได้รักคริสตจักรเท่านั้นแต่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าเจ้าของคริสตจักรด้วย จึงตามมาซึ่งการเป็นผู้ฟัง แล้วหลังจากนั้นพี่น้องครับพระเจ้าก็จัดเตรียมคู่สมรสให้นะครับพระเจ้าเป็นผู้จับคู่ให้ ในท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกของการทำ mission เรียกว่าเป็น mission trip แบบอาสาสมัครนะครับเป็น short term mission ขึ้นมาที่ดอยที่ประเทศไทย แล้วเมื่อท่านยอมให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงจับคู่ให้พระองค์ก็จะประทานคู่ที่เห็นว่าดีที่สุดครับเมื่อเราปล่อยให้พระองค์เป็นผู้เลือกและพี่น้องครับวันนี้เรามาถึงอีกฉากหนึ่งบทบาทหนึ่งของชีวิตของท่านอาจารย์โทนี่โยในฐานะที่เป็นผู้นำท่านใช้เวลาศึกษาดูใจกับว่าที่ภรรยาของท่านนะครับ4ปีตลอดช่วงการศึกษาเล่าเรียนในพระคริสตธรรมครับและก็ได้รับใบรับรอง2ใบคือปริญญาบัตรด้านศาสนศาสตร์และก็ใบรับรองเรื่องทะเบียนสมรสนะครับ ภรรยาของท่านชื่อเมย์ครับสมรสกันในปี 1990 พี่น้องครับขณะที่ท่านกำลังศึกษาต่อที่สถาบันคริสตธรรมสิงคโปร์นั้นพระเจ้าได้ชำระท่านเขียนว่าพระเจ้าได้ทรงชำระจิตวิญญาณผมในระดับลึก และได้ผนึกจุดยืนต่างๆอย่างฝังแน่นในใจของผม ท่านได้รับบทเรียนชีวิตมากมายที่ในห้องเรียนสอนไม่ได้แต่ว่ากระบวนการชีวิตที่ใช้อยู่ในสถาบัน ซึ่งกันและกันต่อกันและกันกับคณาจารย์และพี่น้องที่ร่วมเป็นเพื่อนนักศึกษาด้วยกันนั้นก็ขัดเกลาครับกลั่นกรองขัดเกลาให้ชีวิตของท่านนั้นลงในระดับลึก ในสถาบันศาสนศาสตร์ครับเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพราะว่าเป็นการใช้ชีวิตซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันฝึกฝนขัดเกลาซึ่งกันและกันและท่านได้รับพระพรโดยการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนฝ่ายวิญญาณครับ และชุมชนฝ่ายวิญญาณนี้เองประกอบไปด้วยบรรดาผู้นำคริสเตียนที่เป็นนักศึกษามาจากคริสตจักรต่างๆผู้นำอนุชนในทุกระดับศิษยาภิบาลมิชชันนารีจากทั่วโลกมาเรียนที่นี่ ในฐานะชุมชนคริสเตียนฝ่ายวิญญาณนะครับเราทำทุกอย่างด้วยกัน ตั้งแต่การทำสวนด้วยกันการทำความสะอาดห้องน้ำด้วยกันการรับประทานอาหารร่วมกันการใคร่ครวญภาวนาร่วมกันและกิจกรรมส่วนรวมอีกมากมายซึ่งขัดเกลาชีวิตฝึกฝนชีวิตจัดระเบียบวินัยในชีวิต นักศึกษาแต่ละคนนะครับก็ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ต่างๆในแต่ละภาคการศึกษา เพื่อจะได้รู้และเห็นความต้องการที่หลากหลายของชุมชนและสามารถแสดงออกซึ่งความรักการให้อภัยกันแน่นอนครับต้องมีการกระทบกระแทกความขัดแย้งกันแต่ว่าในสถาบันคริสตธรรมนั้นก็เป็นสถาบันที่ฝึกฝนจริงๆท่านได้รับบทเรียนมากมายครับในกระบวนการนี้เองหนึ่งในบทเรียนนั้นคือศิลปะของการนำครับ ศิลปะของการนำและศิลปะของการนำที่รับบทเรียนนี้ก็คือ ใครที่เป็นผู้นำต้องเริ่มต้นด้วยหัวใจแห่งการติดตามเสียก่อน ศิลปะการนำนั้นเริ่มต้นด้วยหัวใจแห่งการตามเสียก่อนหมายความว่าครับการเต็มใจที่จะยอมจำนนอย่างถ่อมตัวเองต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนสิ่งอื่นใดนั้นคือหัวใจของการติดตามครับคนที่เป็นผู้นำหรือ leader จะต้องรู้จักในการที่จะ follow หรือ follower นะครับ follower นั้นมาก่อน leader ครับ ฉะนั้นการ follow ด้วยความเต็มใจด้วยการยอมจำนนด้วยท่าทีที่ถ่อมใจถ่อมตัวต่อพระเจ้ามาก่อน แล้วต่อด้วยผู้นำคนหนึ่งคนใดก็ตามที่พระเจ้าแต่งตั้งให้ปกครองเราเราจะต้องเคารพเราจะต้องเชื่อฟังผู้นำคนนั้นแม้ว่าผู้นำคนนั้นจะไม่มีวิสัยทัศน์หรือไม่ได้มีวิธีคิดเหมือนกับเราหรือมีระบบระเบียบเท่ากับเราหรือ ความคาดหวังที่เรามีอยู่นั้นมันสูงเกินไปและท่านเหล่านั้นที่เป็นผู้นำนั้นอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติเพียงพอ แต่มันก็ตามครับพระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งผู้นำให้ปกครองเรา ผู้นำเหล่านั้นไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้นำ แบบโลก ไม่ได้นำแบบเห็นแก่ตัวแต่เขาก็มีวิธีการของเขาเขามีวิธีคิดของเขาซึ่ง ไม่ผิด ฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นเหตุที่ทำให้ ท่านเองนั้นอุทิศตัวครับอุทิศตัวปฏิบัติดูแลผู้นำสามารถที่จะเข้ากับผู้นำได้เพราะว่าท่านได้มี วิธีคิดหรือ mindset แบบนี้ เพราะฉะนั้น แม้ว่าผู้นำจะไม่มีวิสัยทัศน์หรือไม่มีระบบระเบียบมากเท่าที่คนอยากจะให้มีพระเจ้าก็ยังเรียกเราให้อุทิศตัวครับและปฏิบัติรับใช้ซึ่งกันและกันรับใช้ด้วยกัน มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ด้วยความสามารถที่พระองค์ประทานให้แม้ว่าจะมีจำกัดก็ตาม เช่นเดียวกันครับ ผู้นำ ได้รับมอบหมายให้นำ ท่านเองก็ได้รับหมายให้ตามแต่เมื่ออะไรก็ตามที่ ท่านถูกมอบหมายให้นำ คนอื่นก็พร้อมที่จะตามท่าน นั่นหมายความว่าเราจะต้องเริ่มตามคนอื่นก่อน และเมื่อถึงเวลา เราเป็นผู้นำ คนอื่นก็จะตามเราครับ เพราะฉะนั้น พระเจ้าได้ใส่หลักการที่สำคัญด้านการเป็นผู้นำไว้ในใจ ก็คือการที่จะนำได้อย่างดี ท่านจะต้องตามได้อย่างดีเสียก่อน ฉะนั้นตอนที่ศึกษาในพระคริสตธรรมนะครับ ท่านได้รับแต่งตั้งให้อยู่ในสภานักศึกษาเป็นเวลา2ปีเป็นกรรมการสภานักศึกษาครับและ1ใน2ปีนั้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานนักศึกษาครับ การทำหน้าที่ในสภานักศึกษานั้นให้โอกาสท่านหลายครั้งเลยที่จะเรียนรู้บทเรียนหลักๆด้านการเป็นผู้นำครับ และท่านเองก็ค้นพบว่าประสบการณ์ต่างๆที่ผู้นำจะต้องเผชิญนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญแต่เป็นการที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้พระเจ้านัดหมายไว้ล่วงหน้าได้หมด พระเจ้าจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าหมด ในฐานะที่เป็นคนมีระบบระเบียบสูงโดยธรรมชาติของอาจารย์โทนี่โยนะครับและท่านมักจะชอบทำตามแผนที่วางไว้ชัดเจน ท่านได้เรียนรู้ที่ยอมรับการขัดจังหวะบ้าง ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนครับ การถูกขัดจังหวะการที่ไม่เป็นไปตามแผนการนั้น ท่านมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนภาวะผู้นำของท่าน แม้ว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาขัดจังหวะหรือว่าแม้กระทั่งความขัดแย้งต่างๆจะดูเหมือนว่ามันจะสร้างปัญหาในเวลานั้นแต่ที่จริงแล้วกลับเป็นส่วนสำคัญของบทเรียนอย่างไม่เป็นทางการที่พระเจ้าได้มอบให้พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ไว้สำหรับท่าน บ่อยครั้งทีเดียวพระเจ้าได้จัดตั้งการขัดจังหวะดังกล่าวและตรัสผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นชัดเจนกว่าการที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ฉะนั้นตรงนี้นะครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้เมื่อผมได้อ่านบทความของท่านผมก็กลับมาคิดถึงชีวิตของเราของผมเอง หลายครั้งทีเดียวเรา อาจจะมองตรงนี้ไม่ออกหรือมองไม่ทะลุนะครับ ว่าความขัดแย้งหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆหรือแม้กระทั่ง การขัดจังหวะและไม่ได้เป็นไปตามแผนนั้นมันจะสร้างปัญหาในเบื้องต้น แต่แท้จริงแล้วพี่น้องครับหากเรามองให้ทะลุ มองให้ตลอด ลอดฝั่งเราจะเห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับในการขัดเกลาชีวิตในการฝึกภาวะผู้นำของเรา เป็นส่วนสำคัญของบทเรียนของผู้นำคริสเตียนเรานะครับที่พระเจ้าทรงมีไว้สำหรับเราทั้งหลายแต่ละคนเป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะครับแล้ว พระเจ้าทรงตั้งการขัดจังหวะความขัดแย้งปัญหาอุปสรรคต่างๆและพระเจ้าก็ตรัสผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นครับพระเจ้ามีพระทัยมีพระประสงค์ของพระองค์ที่จะให้เราได้รู้จักและพึ่งพาพระองค์มากยิ่งขึ้นให้เราถ่อมใจมากยิ่งขึ้นให้เราชัดเจน ว่านี่คือการทรงนำและมั่นใจในการทรงเรียกของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของพวกเรา ดังนั้นพี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะสรุปอย่างนี้ครับว่า mindset หรือวิธีการมองการตั้งความคิดของเรา สำคัญครับ วิธีการมองที่ดีที่ถูกจะส่งผลในแง่บวก กับสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของพวกเรา และตรงนี้นี่เองนะครับ เราจะต้องเลียนแบบการมองด้วยวิธีของพระเจ้า ด้วยการรับการขัดเกลา ด้วยการรับการขัดจังหวะ ด้วยการรับเอาปัญหาความขัดแย้ง อะไรต่างๆที่เข้ามาที่ทำให้เราไม่สามารถเดินไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ทั้งสิ้น ฉะนั้นเองตรงนี้ทำให้เราทั้งหลายก็จะอดทนและสามารถที่จะมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีจากสิ่งที่เรารู้สึก กังวลอึดอัดไม่พอใจ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านให้เราได้เรียนรู้จากคำพยานของอาจารย์โทนี่โย ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ ของการที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะต้องมี mindset มีการ ใช้วิธีคิดหลักคิดที่ถูกต้อง เพื่อที่ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นจะสามารถดำเนินชีวิตไปกับพระองค์และสามารถรับใช้พระองค์เจ้าได้อย่างตลอดรอดฝั่งในฐานะผู้นำ ขอพระเจ้าส่งเสริมกำลังข้าพงศ์ทั้งหลายทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้นำในครอบครัวในองค์กรในคริสตจักรของพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพานำทางพวกข้าพงศ์หลายให้มั่นใจในการทรงเรียกของพระองค์ และให้ข้าพงศ์หลายจะเป็นผู้นำเบอร์2หมายเลข2ในตำแหน่งรองจากพระองค์ ข้าพงศ์หลายเรียนรู้ที่จะติดตามพระองค์และก็จะมีคนติดตาม ข้าพระองค์ เหมือนกับที่ข้าพระองค์ติดตามพระองค์มีคนที่จะเป็นสาวกเหมือนกับที่ข้าพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ ขอมอบชีวิตถวายแด่พระองค์อีกครั้งหนึ่งอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ยังมีคนนับล้านไม่เคยจะได้ฟัง ยังคงมีความหวังที่คนไม่เข้าใจ ชีวิตที่ยังไม่มีจุดหมาย ไม่มีหนทางก้าวไป ไม่มีใครช่วยนำ วันเวลาที่เหลือคงมีอีกไม่นาน ใครจะเป็นคนนั้นที่นำความรักไป แบ่งปัน ให้คนทุกคนได้ฟัง เรื่องราวที่เป็นความหวังให้เขาได้เข้าใจ ว่าเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปกับเรา วันเวลาที่เหลือคงมีอีกไม่นาน ใครจะเป็นคนนั้นที่นำความรักไป แบ่งปัน ให้คนทุกคนได้ฟัง เรื่องราวที่เป็นความหวังให้เขาได้เข้าใจ ว่าเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปกับเรา เพราะเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแท นเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไป กับเรา